นะทุกคน นะ อ้าวสาวๆมาแล้วล่ะค่ะเชิญข้างในค่ะ ในฐานะมาสายนะคะ เดี๋ยวเราจะให้สองคนนี้เป็นตัวอย่างให้ดีไหม
จะไม่สนใจเท่าไรเด็กบ้า
Hello,
ทำไมชอบมากวนใจวุ่นวาย
I am Spice. I am 17 years old
แล้วใช่ไหมว่าอย่ามาทำหน้าตาอย่างนั้น
and I love everyone. กินยำมาก
แกวันนี้ไปกินอยู่บ้านฉันอยากกินอยู่เหมือนกัน
แซ่บเวอร์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มมองหาเวลาที่ไม่ได้เจอพี่คิดถึงหนูขึ้นมาใช่เลย
เราแวะจะมาบอกว่าเจอที่โรงอาหารนะ
เพื่อนก็บอกพี่เสียอาการหยุดยิ้มเพราะมัน
นางเอาอีกแล้วล่ะค่ะ ระดับสไปซ์อ่ะเขาได้ผู้ชายมาทั้งระดับเลยจ้า บ้าจริงดิแก
ไม่ค่อยจะหลับอยากขอหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาอย่าให้ทรมานคิดถึงหนูทุกวัน Oh baby.